สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ ก่อนเริ่มรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆกันเลยจ้า นะครับเริ่มต้นที่ฮานอยปกติกันก่อนนะครับ87307จากการวิเคราะห์ในหลุดนะฮะ ต่อมาฮานอย VIP 16882 นะครับ จากการวิเคราะห์ก็มาวิ่ง 6 นะครับ นะฮะแล้วต่อมาฮานอยพิเศษครับ97719นะครับให้3ไม่มาเนาะแต่หลักร้อย9มานะครับ ต่อมาครับลาวสตาร์นะฮะ21705จากการวิเคราะห์หลุดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันงวดประจำวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่23แล้วนะครับ23กันยายน2564ฮานอยพิเศษนะครับ ออกรอบเวลา 5:30 น.จากการวิเคราะห์นะครับ ผมคิดว่า4ฮะ45 46 43 78 76 73ปิดท้ายด้วย48แล้วก็47ครับผม9 4 5 9 4 6 9 4 3หลักร้อยให้9ตัวเด่นให้4นะจ๊ะ ต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชม ต่อมาจะเป็นฮานอย VIP นะครับ23กันยายน2564ฮานอย VIP นะครับ จากการวิเคราะห์ผมคิดว่า3แล้วก็4ครับ3 4 3 2 3 7 4 5 4 6 4 7ปิดท้ายด้วย38 39ครับผม1 3 4 1 3 2 1 3 7หลักร้อยให้1ตัวเด่นให้3นะครับสำหรับ VIP ออกรอบเวลาทุ่มครึ่งจบลงไปแล้วนะจ๊ะ นะครับแล้วก็ต่อมานะฮะเป็นลาวสตาร์ครับผม วันที่23กันยายน2564นะฮะลาวสตาร์นะครับ ออกรอบเวลา 15:45 น.จากการวิเคราะห์ผมคิดว่า2แล้วก็3นะฮะ2 8 2 3 2 1 3 7 3 4 3 8ปิดท้ายด้วย29 35ครับผม5 2 8 5 2 3 5 2 1หลักร้อยให้5ตัวเด่นให้2นะจ๊ะ นะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับคือฮานอยปกตินะครับ23กันยายน2564ฮานอยปกติครับผม นะครับจากการวิเคราะห์ผมคิดว่า5นะฮะ52 57 58 82 81 80ปิดท้ายด้วย53แล้วก็56นะครับ452 457 458ครับ หลักร้อยให้4ตัวเด่นให้5นะครับการวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ